สวัสดีค่ะ หลังจากทำให้ท่านดาบสมาร์ทและแฟนละครหลงเสน่ห์องค์หญิงเอยาวดีจนเพ้อกันไปทั้งบางแล้ว วันนี้พี่เชอรี่เข็มอัปสรกลับมากับลุคใหม่ ที่รับรองว่าโดนใจสุดๆ ขนาดพระเอกชื่อดังยังข้ามช่องมาหาเลยนะคะ
สลัดผ้าไทยปล่อยผมสยายแสกกลางใส่เสื้อลายสก๊อตปรับลุคเป็นสาวเซอร์ชนบทเตรียมปะชดากับหนุ่มไฮโซเมืองกรุงอ๋อมอรรคพันธ์ที่ไปถ่ายทำรายการเรียลิตี้ที่บ้านเกิดของตัวเอง เปลี่ยนนิสัยไปในทางที่ดีขึ้น ตามเรื่องราวสนุกสไตล์ผู้กำกับปลาพิลพลในละครรักออกอากาศนางเอกสวยทุกกระเบียดเชอรี่เข็มอัปสรออกอาการตื่นๆเพราะถือเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับบ้านโพลีพลัสซึ่งบอสใหญ่คุณนิดอรพันธ์ขนลูกหม้อมาประกบหน้าประกบหลังจนตาลายไปหมดทั้งแก้มบุ๋มพิมนิพาแมทธิวดีนบอลอัศนัยนาตาลีเจียรวนนท์แต่สาว friendly อย่างเชอรี่ก็ไม่หวั่นกังวลแต่เรื่องของภาษาเหนือที่ถึงแม้จะคุ้นชินแต่ก็ยังไม่มั่นใจที่จะเปล่งเสียงอยู่ดีค่ะ
ที่จะยากสำหรับเชอรี่ก็อาจจะมีแบบว่าการพูดภาษาเหนือ คือจริงๆแล้วคุณแม่เป็นคนเหนืออยู่แล้วเชอรี่ก็พูดได้แต่ว่าคุณแม่ชอบแซวว่าพูดเหมือนขมุอะไรอย่างเงี้ยก็พลิกจากเรื่องที่แล้วก็คือทาสรักมาจากแบบว่าเจ้าหญิงแสนสวยอ่อนหวานก็มาเป็นผู้หญิงเท่ๆแล้วก็ผงผางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมจะเป็นแบบว่าเป็นลูกคุณหนูครับเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรเองไม่ค่อยเป็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้เราต้องไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดซึ่งต้องทำเองทุกอย่างต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่เชอรี่ก็อยากจะฝากละครเรื่องรักออกอากาศด้วยนะครับผมว่าเป็นละครที่อย่างที่พี่เชอรี่บอกคือดูสบายๆนะครับคือแบบว่าอาจจะมีวิวสวยๆบ้างเพราะว่าเราถ่ายในภาคเหนือเนาะแล้วก็แบบวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรแบบนี้ครับอยากฝากติดตามด้วยรักออกอากาศครับ
ค่ะ